ผิดเหมือนกันใช่ไหม เอาลงโทษกัน ลงโทษกัน ให้ดีดหัวแม่มือ คำว่าหัวแม่มือคือหัวแม่มือตรง เราดีดหัวแม่มือเพื่อนหนึ่งครั้ง อ่ะ ดีดหัวแม่มือ เอาหัวแม่มือมา หัวแม่มือ ให้ดีดหนึ่งครั้ง ดีด ดีด เอานิ้วก้อยมา นิ้วก้อยมาทั้งสองคน เกี่ยวกัน แล้วพูดคำว่า ผมเข้าไปนั่ง ผมจะไม่หยอกกันอีก พูดพร้อมกัน เอาพร้อมกัน
ผมเข้าไปนั่ง ผมจะไม่หยอก
พูดด้วย
ผมเข้าไปนั่ง ผมจะไม่หยอกกันอีกครับ
ถ้าหยอกอีก ผมยินยอมให้ลงโทษหนักกว่านี้
ผมยินยอมให้ลงโทษหนักกว่านี้
เอาถือว่าพวกเราเป็นพยานนะ ยินยอมเลยนะ ยินยอม เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย ปรบมือให้เพื่อนหน่อย ไม่เป็นไรลูก ถือว่าเรามาร่วมกิจกรรม ร่วมกิจกรรมสนุกสนุก